อ่า อันนี้เป็นหน้าเมนูที่ติดตั้งใน E หกสิบ นะครับ เป็นสอง DIN เราเปลี่ยนมอนิเตอร์ใหม่หมดแล้ว สามารถ touch screen ได้ อันนี้เราจะเข้าไปที่วิดีโอ DVD สามารถเร่งเสียงได้จากปุ่มที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ
แต่เพื่อให้พวกเขาปล่อยให้นายนำทีมต่างหากล่ะ
หรือว่าเราจะกลับไปที่ จี พี เอส ก็ได้ครับ กดที่เมนูค้างไว้ พอจะเห็นไหม อ่า โอเค อ่า อันนี้เราเข้าไปที่หน้าเมนู จี พี เอส เราก็สามารถ touch screen แต่เสียงเพลง DVD เสียงหนัง DVD เรายังอยู่
โรงงานอเมริกาเม็กซิโก
อ่า เข้าไปหน้าเมนูนะครับ อันนี้เราก็จะบอกง่ายๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนวมินทร์นะครับ พิกัดตอนที่รถอยู่นะตอนนี้ อ่า โอเค เราจะกลับไปที่หน้าเมนู DVD ไม่ใครโทรมา อ่า ก็จะดูหนังได้ แต่ตอนนี้ อ่า เข้าเมนูดูหนังแล้ว ตอนนี้เราจะถอยหลัง เราก็ได้เสริมฟังก์ชันกล้องถอยเข้าไปแล้ว
ดูเหมือนรัฐบาลเรากำลังทำงานหนักเพื่อให้งานนี้สำเร็จเราจะอยู่
อืมโทรมาเลย ฮัลโหล
มีอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจเจ้านาย
อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวขอ test ก่อน
การ
เสร็จแล้ว
โมกาดิชู
โอเค
พวกเขาไม่ได้
อ่า นี่เข้าเมนูฟังก์ชันกล้องถอยนะครับ
เขา เราต้องอยู่ใต้เรดาร์
ผมเข้าใจดีครับ
ดี
ผมยินดีมากที่ทีม
เราก็กด
ที่นี่
เปลี่ยนกลับมาหน้าถอยเหมือน
เราต้องไปกัน
บอกผมซิว่าที่ไหน
ช่วยประสานงานนี้ให้ผมที
อ่า DVD เหมือนเดิม
เอาเลย
โดยเขาระวังว่าพวกมันใช้มองขาดมองใต้
เน่เน่เอ้ยไม่ใช่เน่
เอาไหน
มีอะไรอีกวะ
ก็โอเค ก็มีฟังก์ชันคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ลองดู
ไม่ไกลจากที่
ตัดสินใจลองโทรมาหาได้ครับผม
ในบรรดาสถานที่